หนึ่ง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 เป็นฟูเชฟู
กูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
เชี่ยตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูพร้อมแล้ว
อยากได้ท่าเดิมไอเนี้ยว่ะ
เออมันแพงไอสัตว์500กว่าเลยเว้ย
มึงดูดิ
เป็นท่าซอมมันเป็นท่าซอมบี้
อยากได้ท่าเดิมเนี่ย ท่าเดิมมันแบบเดินแล้วก็เอ็นหัวมาข้างหน้าเอ้ยกูชอบเสื้อแบบนี้ว่ะ
ท่าซอมบี้ไง มันแพงไงไอ้น้อยไอ้น้อยมันโคตรแพงเลย
ก็แม่งดีกว่า เออช่างแม่ง
550มั้งกูไม่มีตังค์หรอก
มันชื่อว่าอะไรวะ
ซอมบี้
ไม่พูดถึงมันไม่พูดถึงไอ้เหี้ยเนี่ยมันชื่อว่าอะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
วะ
มันทำอะไรวะ
มันชื่อว่าชิโร่
แล้วนี่ใครเนี่ย
นี่ไง กูชอบอ่ะเฮ้ย
ไปเด็ดไปเด็ดไปเด็ดไปดี
ชื่อว่ะ โอ้โอ้ ว่าเอเอเอ เบบี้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 ชักเก็ตออฟ
มาน้อยมามา
อันหนึ่งอันหนึ่งกูขอหาก่อน
เมียว <laughs> มันบอกว่าเมียว
เฮ้ยมันใช้ดินจาด้วยนี่หว่า กูไม่ใช่หมากูเป็นแมว เอ้ยกูไม่ใช่แมวกูเป็นหมา
ไอ้น้องทำอะไรเนี่ยเร็วๆดิ ตีดตีดตีดกด
อ่ะเริ่มเลย
play
เออกดเขียนเซิร์ฟเวอร์สองคน เข้ามามาร์ค
ไหนไม่เห็นมีเลย เฮ้ย
กด play ดิ
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็หาแล้วก็ chapter หนึ่งเลย
มีกี่ chapter มีกี่ chapter
สาม
อู้ สวยแล้ว
เออ
ก๊อป The Mimic อีกแล้ว
กูเอา ไปรอสติ๊กเกอร์ไปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอ
โอ้ก๊อป The Mimic อีกแล้ว ท้อเลยท้อเลย
เออมาละวันนี้นะโอ้โหอย่างวันนี้
ก๊อป The Mimic อีกแล้วก๊อป
ping กู
The Mimic
มึง ping เท่าไหร่
อู้เสียง
กูได้เปิดเสียงกลัว
ping 200 อู้เสียงน่ากลัวมากน้อย
จริงนะ
อู้ อู
เออน่าก้ลัวจริงแต่ก็ไม่ได้ขนลุกเท่า Mimic อะ
มันบิ้วอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ไม่นะอย่า อย่านะอย่าเมเตโอ้
นาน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 ไม่ตีนี่คืออะไรมา
The beginning the beginner the beginning
เฮ้ย
นี่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมามึงเอ้ยมึงรวมไม่เลยเนี่ย
Friday night Friday night
ทำไมตัวลำเตียงวะ เฮ้ย มีใครโทรหากูตอนนี้ไหมอะไรวะ
ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
หาไม่เจอวะ
เกมดีนะเนี่ย
เนี่ยขึ้นไปได้
ทำไมตัวโคตรเตี้ยเลยวะ
กูเหมือนกัน
ไอ้หรือ
ฮัลโหล ช่วยกูด้วย
เหี้ยแม่งเอ้ยเสียงโคตรน่ากลัว
เดวิด มึงโอเคหรือเปล่า มาละเดวิดตอบกูมึงอยู่ดีหรือเปล่า
เรียนใช่ไหมนี่ จะกินอะไร
ยังไม่หิวเลยเนี่ย
ไม่รู้ใครว่า
ไอ้ปูปลาร้าไหมสั่งทางอะไรนะ
กินข้าวเช้า
ไม่วางสายไปแล้ว
ฮะ
แพนด้า
คน
หนูสั่งได้ใช่ไหม
ครับสั่งเป็นอยู่สั่งเป็น
What the heck มันคืออะไร
แต่ตอนนี้ยังไม่กินนะ
รู้อยู่ถ้าจะกินอะไรก็ค่อยสั่งทาง
โทนี่มาจากโรงเรียนกูต้อง
ได้
ครับ
ไปที่โรงเรียนมันคือเพื่อนของกู
ปูปลาร้าก็มีใช่ไหม
ครับ
Objective ลูกหา torch เราต้องหา
แล้วอะไรอีก
torch
แบบไก่หมุนสวนโมกนี่ก็มีหรือต้มยำอะไรก็
โอเค
มันแล้วแต่ร้านเขาจะใส่มา
มึงต้อง
บอก
ไงประตูเปิดได้
หาทอดหาทอด
เนี่ยประตูเปิดได้
เออนั่นแหละค่อยสั่งถ้าหิว
ไปดีรอเหี้ยเลย
ไปไหนดีวะท้ายแล้วกัน
ค่อยสั่งมา
โอ้โห
ตำปูปลาร้า
โอ้โห เอ้า
ไทยก็ว่าไป อืม
น้อยไปไหนเนี่ย
ไม่เปิดได้
เกิดอะไรขึ้น
เปิดได้แล้วไงต่อกดแล้วไงต่อกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ค่อยสั่งเด้อผู้สั่งบอกเลยเด้อ โอเค
วันนี้จะไม่มีอะไรหรอกมั้ง
สองอย่าง
มันให้เราหาทอดแค่นั้นแหละเออ
หาคบเพลิงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
น้อยน้อยน้อยเสียงเสียงเสียง
เออเดี๋ยวมาเอาก่อน
มึงได้ยินเสียงไหม
ได้ยินโคตรดังเลย What the heck มันคืออะไร
เสียงมันดังเกินเกมกระจอก
Go to the school โอเคเราต้องไปหาโรงเรียน
กู ไปโรงเรียน
นี่ไง
โรงเรียนของเราน่าอยู่
เดี๋ยวเราต้องตามอันนี้ไปนะตามทางเดินไป
โอเคไป
มีสะพานด้วย ของเขาดี
jump scare สุดน่ากลัว
เออ so spooky guy
ไอ้เหี้ยมันก๊อปเดอะมิมิอีกแล้วมันต้องฉายสะพานตรงนี้ด้วย
so spooky แล้วทำไมทางมันเอียงวะ
มันกูไม่รู้แต่ที่รู้คือมึงแต๋วแตก
So spooky guy so spooky
โอ้
ไม่มันไม่ใช่เป็นเสียงมันไม่ใช่เสียงกรี๊ดมันคือเสียงแบบเบรกไงเบรก
ชิ เฮ้ย
ทำเข้ามาวะ
ใครเข้ามาวะ
เจมบอล 07เจมบอล
เข้ามา เจมส์บอนด์กูไลฟ์สดอยู่ไปดูด้วย
ไม่ต้องไปดูเว้ย
อะไรอะ
แล้วสดเกม The Exit เริ่มมา
โอ้โห มันเป็นแนวอะไร horror
ใช่ horror fantasy งง
ยี่สินี่กูเพิ่งโดน jump scare ไปเมื่อกี้
อยากเล่นด้วยว่ะอยากเล่นด้วยว่ะ
ๆได้ได้เดี๋ยวรอเกมนี้จบก่อน
ได้งั้นไปดูในเพอร์ทูบแล้วกันเพราะมันแยกหน้าจอมาเล่นด้วยได้ไง
โอเคโอเค
เพียคิเบอร์
แต่ไม่มีโฆษณาด้วยเขาไม่ได้จ่ายนะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขาไม่จ่ายนะ
ไม่มีโฆษณาด้วย
แล้วก็
โรงครูตรงนี้มี jump scare แน่นอน 100% ไอ้น้อยเชื่อกูไหม
โอเคมึงไปก่อนเลย
ไอเอิร์ธมันเคยลากกูไปเล่นอยู่กูรู้ว่าฉากไหนเป็นฉากไหน
น้อยข้ามเอ็งข้ามถนนไปเร็วๆรถมึงจะชนกูรู้
อ้าวโอ้ยเชี่ยก็ได้เสียงอะไร
มาร์คข่าวดีลืมชื่อช่องว่ะ
ก็ M X
เอา
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไง
ช่อง X N X ไงช่อง
มึงลืมชื่อช่องกูได้ไง
X N X ไง
ไลฟ์สตุย what the fuck ไลฟ์สตุยเกมผีเออ what the
Search for David โอเคเราต้องหาไอเดวิด
Search for David ไอ้เดวิด
โอชิตนี่คือ ผู้ไม้เหรอผิด
นี่โรงเรียนเหรอเนี่ย
ใช่โหโรงเรียน้
อู น่ากลัว
ใหญ่ Oh no it's strange แม่งโคตรใหญ่เลยโรงเรียนมึงใหญ่มากไอสัตว์นับถือ
อู้ อู้
เฮ้ยไอ้แค่มีรอยเปื้อนเลือดด้วย
โอ้โห
โอ้มีรอยเลือดโอ้ก๊อปเดอะมิมิอีกแล้ว
โอเค เฮ้ยนี่มันคือเลือดใช่ไหมเราต้องโทรหาตำรวจแต่กูไม่ได้โทรศัพท์มาโทรศัพท์กูแบตหมดเฮ้ย
มึงดูรอยตีนมาดิ PNG ชิบหายเลย
ไม่เว้ยมันคือรอยลิปสีดวงเว้ยจำไว้
หนึ่งหนึ่ง
เข้าใจไหม คือรอยลิปสีดวง
อ่ะ
เฮ้ย
ฉุกเฉินของกูคืออะไร
เสียงอะไรอ่ะ อ้าว
ไม่รู้ดิ
งงงงงง
เดี๋ยวคุยโทรศัพท์โอ้ my god ใครมันทำเสียงขนาดนั้นเหรอ
ชูปาปิอูเนียนนิว ระหว่างนี้เล่นเกนชินรอแล้วกันนะหวังว่าจะไม่เกลือ
กูกลัวว่ะ
กูก็กลัวเหมือนกัน ถึงมัน jump scare มันจะไม่น่ากลัวเหมือน The Mimic
นี่ไง รอยลิปสีดวง <laughs> รอยลิปสีดวง
มึงเดินก่อนเลยกูเดินมาไกลพอละมึงเดินต่อเลย
โรงเรียนของเราน่าอยู่
กูเดินไปไม่ได้วะ
คุณครู คุณครู
กินเหล้าทุกวัน
ไม่ใช่แล้ว
เด็กๆพากันหลอยเซิงกันทุกๆวันอยู่ทั้งโรงเรียนเป็นไง
เปิดประตู3 2 1
ไอ้ไบ open door อ้าวกูต้องหากุญแจเพื่อเปิดไอ้แค่นี่
ขึ้น ห้องต้องการ key อ้าวไอสัตว์
โอเค ไงดีวะ
โรงเรียนของเราหน้าตูด
ตอนนี้ระวังผีฮันนะเว้ยถึงตรงเนี้ย
อ่ะ พี่ฮัน
ตั้งกล้องด้วยระวังผีฮันแค่มังเขียนให้พอ
กูคนละเกมละ
เดี๋ยวกูไปห้องน้ำผู้หญิงนะไปห้องน้ำผู้ชายอ่ะไปไม่ได้
มันไปไม่ได้
แต่โรงเรียนมันเหมือนในพัดโมไงไม่รู้นะมันคล้ายๆกันอะ
เออมันเหมือน
เดี๋ยวห้องนี้มาดูห้องนี้อ่ะ
คล้ายๆกันว่ะ
กูหิวว่ะ
เอ้ยกูเจออะไรเนี่ยไม่ใช่ โอ้กูหิวอ่ะทุบแตกแม่ง เปิดไปน้อยเปิด
ตูเปิดเองกูไม่ได้เปิดประตูเปิดเอง
โอ้ประตูเปิดช้าชิบหาย
กุญแจน่าอยู่นี้ว่ะ
มีบันไดด้วยน้อย เราว่าเราต้องขึ้นไปตรงนั้น
เออเราต้องขึ้นไปแน่ๆเลย
เข้าห้องน้ำดิเข้าห้องน้ำดิ
ขึ้นไปไงวะ
มันเข้าไม่ได้เว้ย
เออเข้าไปไม่ได้
นี่ไงไอ้น้อยนำกูเลย
แล้วก็ไป ฝั่งตรงข้าม
ทำไมวะ
โรงเรียนของ
เอ้ยระวังบูก้าบูก้านะเว้ย
เราน่าอยู่โอ้โหมืดตึ๊บเลย
กูหาแล้วมะ
คุณครูใจดีทุกคน
ทำไมกูว่าไม่
โอ้นั่นมันบ็อกซี่โคล่า
ขึ้นมาขึ้นมา
กูขึ้นไปไม่ได้
ประตูเปิดโคตรช้าเลย
เออไปนำกูเลย
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไหมสาม
ถ้ามึงตัวเตี้ยจังวะ
ก็กูเป็นบ๊อบแคทแล้วกูใส่นาจา
นี่ไง
<laughs>
ไอ้ขึ้นข้างบนมันมีช่องลมอยู่นะ
สาม สองหนึ่งไปวิ่ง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 เลยวิ่งเลยไม่ต้องกลัวเฮียละวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว stream มัน delay นะไอเจมส์
ไปไหนดีวะ
stream มัน delay มันจะช้ากว่าเวลาจริง
ทางไปเลยไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลย
รู้อยู่เนี่ยตอนเนี้ยกูเห็นมึงเพิ่งเดินไปห้องน้ำเนี่ย
ไป
อะจริงเหรอ
เออ
ไอ้น้อยตรงนี้มืดอะ
ไปไปวิ่ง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 
ไอ้น้อยไอ้น้อยจะลูดบันไดเหรอ
ไง ทำลงแล้วโดดลงไปเลย
โดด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 
อ้าวกูโดดลงไปไม่ได้
โอ้โหมุมนี้อีกแล้ว
โอ้โหกูโคตรเกลียดทางตรงเลยว่ะ
เออกูโคตรเกลียดมันครับไป
ตรง
I love my job ลองเล่นแบบนี้ดูดิมันสนุกนะเว้ย
วิ่งไปเลยนะ สามสองหนึ่งไปไปไปเอ้ยแต่มันเล่นได้ในแค่ในคอมไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเล่นได้แค่ในคอมเว้ย
ยอ ก็ใช่ไง
แล้วมึงเล่นได้อะ
เสียดาย
เฮ้ยกูเจอมืออะไรบางอย่าง
มึงอะไรวะ
ใช่ไหมจริงๆก็อยากเล่นในคอมลงเนี่ยนะพอกดไปปุ๊บแต่กูไม่รู้เดินไง
W นี่ไงกูเจอกุญแจแล้ว
เฮ้ยนี่ไงกุญแจเอากุญแจไปเปิดประตู
กูอยากได้มึงอย่าบังกูดิ
กูขอ
โอเค โอเคมึงขโมยกูแล้ว
น้อย น้อย
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
ระหว่างนั้นมันจะมีบุกาบุกา
ซ่อนตัวซ่อนตัวกัน
<laughs>
วิ่งวิ่ง <laughs> กูเข้าได้ดูดูนะ
ซ่อนได้ไงวะ กูเข้าไม่ได้
เป็นไง ซ่อนผีได้
<laughs> นี่วะ
Easy Gaming
กลับ
วิ่งวิ่งไงนะ
กลับดีเฮ้ย
ไปไปไปวิ่ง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  เฮ้ยเดี๋ยวกู stream ใน Discord ให้ไอ้เกมดูด้วยเลยป่ะจะได้ดูว่าเหตุการณ์
เออมึง stream ไปเดี๋ยวกู lag
โอ้โหไอ้ดูสองกันเลยเหรอ
เดี๋ยวกู lag เดี๋ยวกู lag
มึงดูของเออมึงเออ
บูกาบูกา
ดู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 
โอ้โห ไอ้ผมก็เนียนไป
ไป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 
กูรู้เลยตอนนี้ถึงฉากอะไรแล้วถึงฉากเอ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ดูตอนนี้กูปิดตาเล่นอยู่
นั่นแหละ มาละมาละ
โอเค
น้อยขึ้นไป น้อยประตูปิดเหรอ
ขึ้นเลยเหรอ
น้อย
ดูดิ ฮะ
น้อยเป็นไรน่ะ
ดูไม่
อู้มืดมากเลย
มึงก็มีไฟฉายอยู่มันจะมืดได้ไง มึงก็เดินเหมือนเมื่อกี้
ขึ้นมา
<laughs>
เออ
ไอ้มาร์คตอนนี้ข่าวดีมีคนดูกี่คนแล้ววะเดี๋ยวดูให้
ถูก กูไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่ง
น้อยมา
ข่าวดีมาร์คมีแค่กูคนเดียว
โอ้สุดยอดมาก
หนึ่งสองสามไปไปไป
ข่าวดี ก็ไอ้มาร์คมึงเป็นช่องในตำนานไม่ใช่เหรอแบบไม่ได้ลงคลิปนานโคตร
ผิดที่
กลัวว่ะนะกูเสียวว่ะยังไง
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวลงมาได้เลยนี่ว่ะ
เฮ้ยทำไมมันมีเลือดอ่ะ
มีตั้งนานอยู่แล้ว
มีตั้งนานแล้วใช่ไหม
มา
ไหนเลือด
นี่ไง
ไหน
นี่ไงเลือด
เลือดตรงทางบันไดอ่ะ
มึงดู stream ใน Discord ดิ
อ๋ออันนั้นเหรอมันไอ้นั้นเว้ย เออ
ไปมาร์คไปฝั่งนั้นดิ
มันยังไม่มีเว้ย
ไหน
น้อย
ตอนเดินมากูไม่เห็น
ตรงนี้
มีฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไหม
ไอ้ช็อตนี่แหละ
ทำไมเลือดมันดูเยอะกว่าเดิมวะ
ไอ้ช็อตนี่แหละบันเทิง
น้อยได้ยิน
ไม่
เชี่ยเสียง
เสียงน้อย
อะคนเท่าเดิมเนาะ
เสียงเสียง
เสียง
เชี่ยเสียงแล้ววะ
ไอ้มาร์กอย่าหันหลัง
กูหันไปแล้ว
น้อยอยู่ไหนเอ้าอยู่นี่
มาร์คกูอยู่นี่เปิดมาร์คเปิดประตูดิมาร์ค เดี๋ยวกูระวังหลังให้
น้อยเปิดยังไงอะ
มึงก็กดออกจากคีย์เดี๋ยวมึงก็กด E อ่ะ
กูไม่เห็นมันขึ้นอะไรเลย
ชิบหายแล้วเปิดประตูไม่ได้
น้อยมัน cutscene หรือเปล่าหรือว่าไง เนี่ยไฟมันดับไอ้น้อยไฟมันดับ
เปิดไฟฉายดิ ชิบหายแล้วมา
อ๋อไฟมันแตกเมื่อกี้ไฟมันแตก
ตุ๊บ
น่าจะรอ cutscene จนมั้งอังนาวก
ไอ้เหี้ยูส้นตีนนะมึงอะ
สามารถเห็นมึงได้
<laughs> เดี๋ยวมึงไปตรงไปไหม
กูสามารถเห็นมึงได้
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยเชี่ยอาจารย์แดงอาจารย์แดงอาจารย์แดง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร อาจารย์แดงกีตาร์ อาจารย์แดง
อาจารย์แดง
เป็นไงครับ
อาจารย์แดง
เป็นไงบันเทิงไหม
อาจารย์แดงกีตาร์นี่มา
อาจารย์
ยืนยิ้มอยู่
อาจารย์แดง เราต้องเดินเข้าไปหาใช่ไหมหรือว่ายังไง
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
เจเราต้องเดินเข้าไปหาใช่ไหม
เขาพักเที่ยงแล้ว
อ่ะฮะ
พักเที่ยงแล้ว
เดินเข้าไปหาเลยเหรอ
ซัมเมื่อไหร่อ่ะ
เออไป อะไร
กูไม่รู้เพราะว่าไอเอิร์ธมันออกก่อนกูไม่เคย
ไม่เรียน
อะไรอีก
เล่นถึงฉากเนี่ยกูถึงแค่ไอขึ้นบันไดอ่ะ
ฮะ ก็ใส่ฟัง
ต่อจากนี้พงได้บันเทิงแน่
ครับพักแล้ว น้อยมาน้อย
ยิว
เอาไว้เหี้ยยืนนิ่งทำไมวะ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
ไอ้น้อย ไอ้น้อยไปน้อย
มันปิดไมค์อยู่เว้ย
ปิดทำไมวะ
ไม่รู้ว่า ทำบริโต้อีกแล้วมั้ง
ไปเพราะว่ามันต้องเดินไปว่ะ
ธรรมะกระตุกจิต
ผีไม่น่ากลัวเลยว่ะ
กระชาก
โอ๊ยไอ้สัตว์ตกใจหมดเลยแม่ หายไปแล้ว หาย
เป็นไงเชื่อยัง <laughs> มันต้องเดินเข้าไปหาโว้ย
ปิดประตูไปมั้ง จริงด้วยเปิดประตู You need key to open โอเค เปิดแล้ว
มา
โอ้ชิ
มึงเปิดประตูจากนี้มันจะบันเทิงแล้วได้ไหมต่อจากเนี้ยจะบันเทิงแล้วนะ แต่ขอไม่ spoil ดีกว่าแค่บอกว่ามันแค่บันเทิง
ไม่เอาเดี๋ยวเขาอะไรเขา เสียมารยาทให้มัน ไม่ควรบอก ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ใน stream มันช้ามากเลยอะคือแบบมันเพิ่งเปิดประตูอะ อะไรวะ
อุ้ย
เข้าไปเลยไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
ไอ้น้อย อะไรวะ
จริงๆไม่มีอะไรน่ากลัว เข้าไปเลย
มีสนามบาสมาดิ
กลัว ยังไงเชื่อยัง
กูครับกูลดเสียงนิดหน่อยครับ กูหลับ
กูต้องไปไหน
โอ้ โอ้ กูเข้าลดเสียงนิดหน่อยครับมันดังหน่อย
I don't know.
ไอ้มามึงเงียบทำไมเนี่ย
ลดเสียงนิดหน่อยลดเสียงนิดหน่อย
ไอ้มามึงอย่างเงียบ
โอ้
เนี่ย
มา มึงบิดไมค์ทำไมวะ
อุ้ยกูตกใจตอนมึงเดิน ตรงเลยไหมตรงเลยไหมอยู่ตรงไอ้เหี้ยมัน
อู้ เหี้ยไม่งไอ้สัสตกใจหมดเลยไอ้ขี้
ชิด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 
<laughs> อะไรวะเอ้า
พี่ก็เดินเข้าไปตรงกลางแล้วมันก็พุ่งขึ้นมาลองเดินวิ่งเลยไหมไปเลยวิ่งวิ่ง
เออ
เอาทางตันไอเวน ชิบหายละ
เอ้าไปไหนอะ
ขวาอะไรซ้ายดีไปทางไหน
ไปขวาดีกว่าเราชอบคุณชอบเรื่องอะไร
ไปซ้ายไปซ้าย อ้าวซ้ายไม่มีซ้ายไม่มีไปขวาไป
ขวาด้วย ยังไง
มันจะมีประตูอยู่เว้ย
ยังไงมะ
รอกูด้วย